เปิดศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่องวัน สามสิบเอ็ด จัดมาแน่นๆเพื่อแฟนละครหนึ่งทุ่ม
ต่อจากนี้ไปเรียกฉันว่าเสือตะวัน
เริ่มกันที่เรื่องเหมันต์ตะวันรอน เตรียมพบลีลาบูแอคชั่นเต็มขั้นจากแจมรัชตะในมาดเสือตะวัน จอมโจรอันเลื่องชื่อ และการร่วมงานครั้งแรกกับวิววรรณรส
ตัวพี่วิวเป็นคนหนึ่งที่ทำงานแล้วสบายใจ แล้วก็ปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ปรึกษาในที่นี้คือเหมือนปรึกษาเวลาที่ต้องเล่นเข้าฉากด้วยกันมากกว่าว่าแบบปรับบทหรือว่าเพิ่มเติมอะไรเข้าไปตรงไหนที่มันจะมีเสน่ห์เราก็คุยกันแบบว่าเออเล่นอะไรดีเพราะว่าเรื่องเนี้ยพระนางเข้าด้วยกันเยอะ
เดี๋ยวมีแอคชั่นสวยๆให้ดูทั้งเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของผมของนักแสดงท่านๆอื่นด้วยนะครับยังไงก็ฝากนะครับกับละครเหมันต์ตะวันรอนเร็วๆนี้นะครับ
คุณพ่อโดนกล่าวหาว่าเป็นขโมย
พ่อไม่ได้เป็นคนขโมย ไม่แม้แต่จะคิดลูก
และที่พร้อมลงจอกับกรงการเวกละครพีเรียดดราม่าเมื่อคุณชายตระกูลสูงศักดิ์ถูกนรเทศออกจากวังนานนับ ยี่สิบ ปี แต่มีเรื่องให้ต้องกลับมาทวงคืนความยุติธรรม การันตีความเข้มข้นจากนักแสดงมากฝีมือ ทั้งกัปตันภูทะเนศภูริฮิรัญพฤกษ์แป้งออนจิรา เฟรชอลิสลา ปุ๊มนตรี พร้อมด้วยคู่พระนางอย่างเตียวหุยเพชรปรัชญาและคุกกี้ยาดา
คือเบื้องหลังอะสนุกมาก เบื้องหน้าอาจจะเครียดนิดนึง
จัดเต็มอะภาพสีแสงคือสวยงามแน่นอน prop อะไรเงี้ยคือแบบของจริงครับผมผมบอกเลย แล้วก็นักแสดงแต่ละคนคือแบบมากฝีมือ แล้วก็หลาย ๆ รุ่นมารวมกันเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยครับรับรองว่าจะครบรสแน่นอนสนุกสนานแน่นอนครับผม
ปู่เขียนว่าปู่ยกโรงงานน้ำพริกและสมบัติทั้งหมดให้กับแม่
เมื่อชะตาชีวิตแม่ค้าต้องพลิกผันฟันฝ่าเพื่อทวงคืนทุกสิ่งอย่างเป็นของตัวเอง การลงจอช่องวัน สามสิบเอ็ด ของจินตลาสุขภัทรฟาดฟันกับแอลอัมพา กับละครชะตาหงส์และการโคจรมาเจอกันครั้งแรกของคู่พระนางอย่างปลื้มพยศธรและผิงผิงนิชา เรียกว่าเคมีน่ารักเชียวละค่ะ
ก็ฝากทั้งปลื้มแล้วก็ผิงผิงด้วยนะครับ หวังว่าคนดูจะเห็นถึงความน่ารักที่มันเกิดขึ้น หรือว่าเคมีบางอย่างที่มันเป็นทั้งความน่ารักความแคร์กันหรือว่าอะไรก็แล้ว แต่ก็คือ พวกเราก็ตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
นอกจากเรื่องราวที่เข้มข้นเราก็จะมี part ในการทำอาหาร เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ดูละครเรื่องนี้คือจะรู้สึกหิวแน่นอน หิวน้ำพริกแล้วก็มีอีกหลาย ๆ เมนูเลยค่ะ ต้องรอติดตามจริงๆ
ปักหมุดหมายรอชมละครทั้ง สาม เรื่อง หนึ่งทุ่มตรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันได้เลยนะคะ